สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับเรา กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการเพื่อนร่วมทางซึ่งเป็น รายการพิเศษเพื่อ การแพร่ธรรม และการแบ่งปันในงานอภิบาลซึ่ง เป็นประสบการณ์แห่งความรัก ที่ซิสเตอร์และเพื่อนร่วมทางได้ออกไปเยี่ยมเยียน ผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่รอคอยเพื่อให้ท่านเหล่านั้น ได้มีความหวัง ในชีวิต ก่อนที่เขาจะเดินทาง จากโลกนี้เพื่อไปอยู่กับพระเป็นเจ้า อย่างดีที่สุดนะครับในวันนี้เราก็ยังคงมีเพื่อนร่วมทางที่จะมาร่วม แบ่งปันประสบการณ์แห่งความรักความเมตตาของ พระคริสตเจ้าเหมือนเดิมนะครับท่านแรกนะครับคือ ซิสเตอร์นิวดาอ่อนเทศนะครับสวัสดีครับซิสเตอร์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็เมื่อกี้อาจารย์ธัญญาก็เอ่ยชื่อไปแล้วนะคะ ซิสเตอร์นิตวดาอ่อนเทศนะคะ
ครับซิสเตอร์ก็ ทำงานอภิบาลนะครับประจำอยู่วัดอัครเทวดามิคาเอลดอนกระเบื้องนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีคุณพ่อ อภิสิทธิ์กิจเจริญนะครับทำหน้าที่เป็นเจ้าวาดอยู่นะครับ
ค่ะเป็นเจ้าอาวาสค่ะ
นะ ครับ ก็ทางด้านขวามือของผมนะครับก็ขอ สวัสดีนะครับคุณครูพัชราสุนทโรภาสนะครับ ซึ่งก็ปกติก็เป็นครูสอนวิชาภาษาไทยกับวิชาการงาน อยู่โรงเรียนเทพินพิทยาแล้วก็ช่วยงานสอนคำสอนด้วย นะครับอันนี้ก็จะมี คุณพ่อวิริยะสู้เสงี่ยมเป็น ผู้อำนวยการเป็นผู้บริหารนะครับแล้วก็ทักทายท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชราสุนทโรภาสค่ะ
ครับ <laughs> พูดน้อยๆนะครับแต่ว่าทำงานเยอะนะ ครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับก็เราก็พูดกันอยู่เสมอนะครับว่าถ้าเรารักเพื่อนมนุษย์เนี่ยนะครับก็เราก็เท่ากับรักพระเป็นเจ้าด้วยเพราะว่าพระเป็นเจ้านั้นทรงประทับอยู่ในเพื่อนมนุษย์ของเราไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครอยู่ในฐานะอะไร นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับที่ซิสเตอร์ได้มีประสบการณ์ก็คือว่าผู้ที่เจ็บป่วยแล้วก็ใกล้จะสิ้นใจเนี่ยนะครับเขารอคอยอะไรในเมื่อพระเป็นเจ้าประทับอยู่กับเขาแล้วเนี่ยเขารอคอยอะไรซิสเตอร์มีประสบการณ์ที่ สำคัญที่อยากจะแบ่งปันกับเรานะครับตรงนี้ขอเรียนเชิญซิสเตอร์เลยครับ
ซิสเตอร์ก็มีความประทับใจนะคะก็อาจจะหลายปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ตั้งแต่ซิสเตอร์ทำงานอยู่ที่สังฆมณฑลสุราษฎร์นะคะ
อืม
อยู่ที่สำนักพระสังฆราชบ้านชุมพบาล ก็ทุกวันนี้นะคะ แม้แม้จะผ่านมา เจ็ดแปด ปีแล้วเนาะ
ครับ
ความรู้สึกที่ประทับใจกับผู้ป่วยคนหนึ่งที่ซิสเตอร์ได้เป็นเพื่อนร่วมเดินทาง ก็ยังมีความคิดที่สดใหม่ อยู่ใน ห้วงคำนึง อยู่ในความคิดที่คิดถึงคุณป้านี้นะคะ ก็ อยากจะเอ่ยชื่อคุณป้าด้วยซ้ำไปนะคะ อายุ แปดสิบ ต้นๆนะคะคุณป้าอังเจลาคณิษฐาสัตวินิต
อืม อืมครับ
ก็เป็นญาติกับอดีตคุณแม่เจ้าคณะที่เคยเป็นเจ้าคณะในคณะผู้รับใช้นะ คุณแม่รัตดาสัตวินิต
ครับ
คุณป้าเนี่ยนะคะ ก็เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อคณะ ท่านเป็นผู้ที่ใจดีมากๆ เวลามีพืชผล ผลหมากรากไม้ มีอะไรที่อยากจะเลี้ยงดูปูเสื่อบรรดาซิสเตอร์ ก็จะนำมาให้
อืมครับ
พวกเราก็ได้รับประทานอิ่มหนำจากผลไม้ไม่ว่าจะส้มจะกระท้อนหรืออะไรที่ท่านปลูกในสวนนะคะ ก็คุ้นเคยกับอารามของซิสเตอร์ รวมทั้งคุณพ่อที่โรงเรียนเทพมิตรที่ที่สุราษฎร์ด้วยนะคะ
ครับ
พอมาระยะหลังๆ ช่วงที่ท่านอายุชรามากแล้ว
ครับ
ก็ไม่ไม่ได้มากนะ แปดสิบ เนี่ยนะ
อืมครับ
ก็คือไม่สะดวกในการมาวัดซิสเตอร์ก็ไม่ค่อยได้เจอ
อืม
เพราะว่าซิสเตอร์ตั้งแต่รู้จักท่านใหม่ๆ ก็คือตั้งแต่ยังไม่ถวายตัว
ครับ
ก็ห่างไปเป็น สามสิบ ปีนะ
อืม
แล้วกลับไปทำงานช่วงนั้นท่านก็เริ่มมีอายุ แต่ว่าสิ่งที่ซิสเตอร์อยากจะเล่าอยากจะแบ่งปันที่ประทับใจไม่ลืมเลยนะคะ คุณป้าป่วย ก็ต้องไปหาหมอ รับประทานยาอยู่เป็นประจำ การทานยามากๆเนี่ยมันก็ส่งผลต่อไตเนาะ
ครับ
ก็ทำให้ไตเสื่อมมีปัญหาแหละแล้วก็มีพออายุมากขึ้น
อืม
มีโรคแทรกซ้อนก็มาระยะสุดท้ายของชีวิตเนี่ย คุณป้าไปเข้าโรงพยาบาล ซึ่งซิสเตอร์ก็ ไม่ไม่ทราบเนาะว่าคุณป้าเนี่ยเรียกว่าอยู่ในขั้นโคม่าเพราะว่าเป็นช่วงเป็นช่วงซัมเมอร์ปิดเรียนแล้วซิสเตอร์ก็
ครับ อืม
ไปสอนคำสอน
ครับ
ที่วัดนบุญยอแซฟถ้ำสิงห์ชุมพร เป็นระยะเวลาสองสัปดาห์
ครับ
ก็เรียกว่าพออยู่นั้นถ้ำสิงห์ก็ค่อนข้างเป็นป่าๆหน่อยเนาะ
ครับ
ชนบทหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้ติดต่อก็ตั้งใจสอนคำสอนก็ไม่ทราบว่าใครเป็นอย่างไรอะไร แล้วก็อยู่ในช่วงที่ซิสเตอร์ก็มีประกาศโยกย้ายว่าจะต้องย้ายไปทำงานที่เชียงใหม่
อืมครับ
จากสุราษฎร์ไปเชียงใหม่มัน
จากใต้ขึ้นเหนือนะ <laughs> ครับ
ใช่ใช่มันไกลเนาะก็มีความกังวลใจอะไรหลายๆเรื่องที่ว่าสอนคำสอนเสร็จแล้วก็จะต้องทำรายงานเกี่ยวกับคำสอนนู่นนี่นั่นเนาะ
เออ เออ ครับ เออ ก็คือว่ากำลังกำลังทุ่มเทให้กับงานสอนคำสอนแล้วก็กำลังวางแผนในการเดินทางนะครับในช่วงของการโยกย้าย ครับแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อ๋อซิสเตอร์กลับมาแล้วก็เหมือนเหมือนโฟกัสอย่างเดียวแหละว่า เราจะต้องรีบทำรายงานแล้วก็เก็บของ
ครับอืม
เก็บของแล้วก็เตรียมส่งงาน
ครับ
แล้วก็เตรียมย้ายเพื่อไปรับงานใหม่
อืม ครับ
ทีนี้พอกลับมานะเราไม่ได้เจอกับเจ้าหน้าที่มาเรียกว่าสองสัปดาห์
อืม
บ้านชุมพบาลก็มีเจ้าหน้าที่หลายแผนกเนาะ คนแรกก็มาเปิดประตูออฟฟิศมาสวัสดีเอาซิสเตอร์กลับมาแล้วเหรอซิสเตอร์ไม่ไปเยี่ยมคนป่วยเหรอคนป่วยโคม่า
ครับ
ก็คือ ทิ้งระยะอีกสักพักหนึ่งก็มีอีกคนที่สองแล้วก็คนที่สามแล้วก็มาพูดเรื่องเดียวกัน
อืม ครับ
ว่าซิสเตอร์ไม่ไปเยี่ยมคนป่วยเหรอ
ครับ
คนป่วยเนี่ยนะโคม่าแล้วอะไรเนี่ยเนาะ
อืม
ซิสเตอร์ก็มีความรู้สึกว่าสองจิตสองใจอยากเนี่ยอยากไปเนี่ยอยากไปแต่ว่าโห
ครับ
แล้วเราก็ทำงานไม่ทันนะ
อืม
แต่ก็คิดว่าอุ้ยแล้วคุณคุณป้า หนักขนาดไหนเขาก็บอกว่าโคม่าสามวันแล้ว
ครับ อืม
นะไม่รู้สึกตัวมาสามวันแล้วเขาน่าจะรอซิสเตอร์เนาะ
ครับ
ซิสเตอร์สิ่งแรกที่ทำเนาะก็ฝากไว้กับพระ
ครับ
ก็เดินไปที่วัดน้อยไปสวดภาวนาก่อนนะว่านี่คือเสียงของทูตสวรรค์ทั้งสามองค์มาบอกในเรื่องเดียวกัน
อืม อืม ครับ
ก็ฝากไว้กับพระนะว่า ขอให้คุณป้าเนี่ยอยู่รอซิสเตอร์ก่อนนะ
ครับ
เพราะซิสเตอร์ก็ไม่ได้มั่นใจว่าเราไปแล้วเราจะทำอะไรแต่เราอยากจะไปสวดภาวนาในความรู้สึกก็คืออยากเป็นเพื่อนร่วมเดินทางกับผู้ป่วยที่อยู่ในวิกฤตที่
อืม ครับ อืม
อันตรายถึงแก่ชีวิตอะเนาะ
ครับ
ได้ยินว่าโคม่าไม่รู้สึกตัว
อืม
บอกว่าแล้วก็เหตุผลก็คือเวลาไปกลางวันหาที่จอดรถก็ลำบาก
ครับ
อะไรอีกหลายๆเรื่องถ้าไปช่วงเช้าคุณหมอก็ยังต้องตรวจต้องอะไรเขาไม่ให้เยี่ยมอยู่แล้วนะ
อืมครับ
ก็ไป ตอนบ่ายก็ขอทำงานก่อนอะไรแกในสุดก็ไปอะนะคะ
ครับผมอืม
เวลาไปตอนเย็นก็คือจำเวลาได้ชัดเจนว่าหนึ่งทุ่ม
คือแต่ก่อนไปเนี่ยขอตรวจภาวนาขอขอพระก่อนว่าให้คุณยายเนี่ยรอซิสเตอร์ก่อน
เออเนาะซิสเตอร์ก็เป็นคนเป็นคนแบบเนี้ย
<laughs> อย่าเพิ่งเดินทางไกล
เป็นคนแบบเนี้ยนะ
นะ รอเพื่อนร่วมทางก่อนครับ
ใช่เป็นคนแบบเนี้ยจะขอพระว่า
อืม
ถ้าพระองค์ต้องการให้ลูกเป็นเครื่องมือนะ
ครับ
ขอให้ลูกไปทันเวลา
อืม
ขอให้ลูกไปทันเวลา
ครับนะ
เพราะว่าไปตอนเย็นเหตุผลก็คือคุณคุณป้าเนี่ยจะไปหรือไม่ไปไม่มีใครล่วงรู้เนาะแต่ว่าตอนเย็นประการที่หนึ่งเราจะได้เจอลูกเขาจะได้เจอญาติจะได้เจอ
อืม ครับอืม ครับ อืม
เจอบุคคลที่เขามาเยี่ยมคนป่วยเราได้เจอครอบครัวแล้วเราก็จะได้รวบรวมกัน
อืม ครับ อืม
สวดภาวนาส่งพลังให้
ครับอ่า
แล้วก็เหตุผลอื่นก็คือมีที่จอดรถไม่ร้อน
ครับ อ่า
และตอนเย็นก็คือมีเพื่อนไปด้วยเพราะกลางวันคนเขาทำงานเขาก็ไม่สะดวกจะไปกับเราเนาะ
ครับ อ่า ครับ สุดท้ายแล้วพระองค์ประทานโอกาสให้ไหมซิสเตอร์
ให้ค่ะ
ครับ
ซิสเตอร์ก็ในระหว่างเดินทางซิสเตอร์ก็มีเพื่อนร่วมทางไปหนึ่งหนึ่งท่านเนาะเป็นคนที่ทำงานเป็นแม่ครัวนี่แหละที่บ้านชุมพบาลก็ชวนชวนเขาไปด้วยและเราก็ชวนเขาสวดพระเมตตา
อืม อื
ว่า เรา สวดพระเมตตาสำหรับคุณป้าที่เราไปเยี่ยมเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็สวดสำหรับ เป็นความบรรเทาใจสำหรับลูกๆด้วยในครอบครัวนะก็
อืม
น่าจะมีความวิตกกังวลอะเพราะว่าถ้าแม่อยู่ในสภาพแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วก็คนป่วยเอง
ครับคือวันนั้นอยู่พร้อมหน้ากันหมดทั้งครอบครัว
ค่ะ ใช่ค่ะพอซิสเตอร์ไปถึงนะซิสเตอร์ก็ยังจำได้แม่นยำนะว่าโอ้ตึกอายุรกรรมชั้นสี่เตียงหมายเลขยี่สิบสาม
อืม อืมครับ
เราก็จะแบบชำนาญกับโรงพยาบาลว่าอายุรกรรมเนี่ยอยู่ตรงไหนตรงไหนที่จอดรถก็มีแล้วก็จอดรถปั๊บก็รีบเดินไปเลยนะพอเดินไปก็มองหากวาดตามองว่าคนป่วยอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ
พอทราบเห็นคนป่วยแล้วก็เห็นลูกแล้วก็มองปั๊บอุ้ยลูกลูกของคุณป้าเนี่ยมีสามท่านก็อยู่พร้อมเลยเนาะแล้วก็มีหลานอีกสองคน
อืม ครับ อืม
ซึ่งโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ อุ้ยอะไรปกติเราจะไม่เจอลูกพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรขนาดนั้นนะ
ครับ
ก็กวาดตาดู มองไปที่คนป่วยคนป่วยซึ่งซิสเตอร์เคยรู้จักตอนอายุ อายุเป็นผู้ใหญ่เนี่ยจะท่าทางสง่างามใบหน้าสดใสนะ
ครับ
ณเวลานี้มันนอนป่วยอยู่ที่เตียงเนี่ยก็เปลี่ยนไปอะเนาะเพราะว่ามีสาย
ครับ อืมนะ
สายน้ำเกลือ
อืมใส่น้ำเกลืออืม
เอาไม่รู้อะสายระยงระยาง
ใส่ให้ครับให้เลือดให้อาหารท่อ
ใช่ใช่
ออกซิเจนหายใจอะไรระยงระยางเต็มไปหมดอืม
แล้วก็มีสายน่าจะเป็นท่อใส่ท่อช่วยหายใจด้วยเนาะ
ครับ ครับอืม
แล้วก็ตามผิวเนี่ยก็จะแบบบวมๆอะแต่หน้าตาท่านก็ยังสดใสนะ
อืม ครับ
แต่ว่าสภาพอะดูเหมือนประเมินด้วยสายตาตัวเองนะ
ครับ
ว่าอุ้ย น่าจะต้องทรมานเยอะเนาะ
อืม
ก็ ลูกชายก็มาทักทายอะไรเนี้ยซิสเตอร์ก็ถามลูกชายว่าเออเป็นยังไงคุณแม่เนี่ย
ครับ
หมอให้ความหวังอะไรบ้างคะก็ ต้องรักษาไปตามอาการน่ะนะ
ครับ
ความหวังของคุณแม่เนี่ยก็คือน้อยเต็มที่
อืม
แล้วก็พูดทิ้งท้ายว่าก็คงรอเวลา
ครับ
คำว่ารอเวลาเนาะซิสเตอร์ก็เลยถามว่า รอเวลาหมายความว่าอะไร
อืม
เขาก็บอกว่าก็รอเวลาจนกว่าแม่จะหมดลมหายใจ
ครับ
ซิสเตอร์ก็ดูหน้าตาของลูกๆเนี่ยก็ดู มีมีสองความรู้สึกอะนะเท่าซิสเตอร์มองแล้วก็ประเมินเองอะนะว่าในใจหนึ่งเนี่ยลูกก็คงทำใจลำบากที่จะเห็นเห็นแม่จากไป
ครับ อืม ฮะ อืม ครับ
นะแต่อีกใจหนึ่งก็สงสารแม่
อืม
ที่แม่อยู่ในสภาพที่ทนทุกข์เนาะเพราะว่าไม่รู้สึกตัวแล้วก็มีท่อมีอะไรช่วยชีวิตอะไรพวกนี้ก็แต่จะทำยังไงเนาะก็ต้องรอเวลาในที่สุดซิสเตอร์ก็เลย
ครับ
ตัดสินใจเนาะเหมือนพูดเล่นๆนะ
ครับ
ว่า สงสัย แม่จะรอให้ลูกๆเนี่ย
อืม
ได้ปิดตาให้เนาะหรือลูกคนโต
ครับ
หรือแม่รอที่จะให้เราบอกว่า แม่ลำบากมาเยอะแล้วนะแม่ก็เหนื่อยมาเยอะแล้วไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะแม่หลับให้สบายนะ
อืม ครับ
แม่ไปพบชีวิตที่ดีกว่า
อืม
เอาไหมล่ะเราก็อยู่กันพร้อมหน้ายังใครก็ถามลูกๆอะนะว่าใครใครยังที่เหมือนว่าถ้าแม่จะต้องจากไปเร็ววันเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ยังทำใจไม่ได้มีไหม
ครับ
ยังหรือว่าหรือเราจะยื้อชีวิตอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมครับ
ลูกก็คือแบบอึ้งอะตอบไม่ถูกอะเนาะ
อืม ครับ
ตอบไม่ถูกก็ก็คุยนู่นคุยนี่ซิสเตอร์บอกว่า แต่ซิสเตอร์ว่าเนี่ยนะ เรามาอยู่รวมกันตรงนี้นะถ้าเรา ส่งพลังคำภาวนาส่งพลังความปรารถนาดี
อืมอืมครับ
ความรักจากหัวใจส่งพลังบวกให้แม่
อืม
บางทีพระเจ้าก็จะฟังคำภาวนาของเราเนาะ
ครับ
เราไม่มีสิทธิ์จะบังคับพระ เราไม่มีสิทธิ์จะบังคับพระแต่เท่าที่ซิสเตอร์มีประสบการณ์กับก่อนหน้านี้เวลาไปสวดภาวนามีความเชื่อว่าคนป่วยเนี่ยก็มีความวิตกกังวลเหมือนกันเนาะแต่ท่านพูดไม่ได้
อืม ครับ ครับ
คำภาวนาก็ จะทำให้ท่าน ผ่อนคลาย นะจะทำให้ท่านผ่อนคลายเมื่อผ่อนคลาย
อืม
แล้วก็ไม่วิตกกังวลหรือเราช่วยกันสวดภาวนาจิตมารร้ายที่มารบกวนเราก็ช่วยกันสวดภาวนาซิสเตอร์ก็เชื่อว่าดวงวิญญาณของท่านผ่อนคลายด้วยสงบด้วยร่างกายก็จะผ่อนคลายด้วยและคนคุณแม่เนี่ยก็เป็นคนที่เรียกว่าธรรมะธรรมโมเป็นคนศรัทธาเนาะมีความใกล้ชิดสนิทกับพระด้วยการภาวนาเป็นคริสตชนที่ดี
ครับ อืม ครับอืม ครับ
สิ่งหนึ่งที่ซิสเตอร์เชื่อก็คือคนที่มีความศรัทธา มีความเป็นหนึ่งเดียวกับพระ
อืม
ในขณะที่ยังมีชีวิต
ครับ
ซิสเตอร์ก็เชื่อว่าเวลาที่ท่านกำลังจะไปอ่ะการภาวนาความปรารถนาดีพลังที่เราส่งไปให้เนี่ย
ครับ
แล้วเราก็ไปอยู่ล้อมรอบเตียงเนาะ
ครับ
จับมือไว้หรือว่าอยากจะแตะตรงไหนที่คิดว่าคุณแม่เจ็บปวดเป็นความบรรเทาใจ
อืม
เป็นเพื่อนร่วมทางทุกๆมือทุกๆพลังที่เรารวบรวมไปเราก็มือนึงก็จับมือเป็นวงกลมอีกมือนึงก็ส่งพลังอยู่บนร่างของคุณแม่
ครับ อืม
จับมือคุณแม่ซิสเตอร์ก็จำได้ว่าซิสเตอร์ก็แตะอยู่ที่หลังมือ
ครับ คือจับมือเป็นวงกลมกับลูกๆล้อมรอบเตียงคุณแม่ครับแล้วก็อีกมือหนึ่งของซิสเตอร์ก็แตะที่มือของคุณแม่ไว้
ค่ะ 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 ลูกๆด้วยอ่ะลูกๆด้วยลูกๆก็แตะแตะ
ลูกๆครับ อืม
เพื่อส่งพลังซิสเตอร์ก็มั่นใจว่า
ครับ
ท่านก็จะสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับพระ
ครับ
เมื่อท่านเป็นหนึ่งเดียวกับพระท่านก็พร้อมที่จะไป
อื
พร้อมที่จะเดินทางไปเนาะแต่ว่าก็มีลูกลูกคนหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าโหก็จะเร็วไปเนาะที่แม่จะไปแบบนี้ก็น่าจะมีความขัดแย้งซิสเตอร์ก็ใครยังมีอะไรที่ติดค้างอยู่ชีวิตที่ผ่านมาเนาะบางทีเราอาจจะไม่ได้ขอโทษแม่
ครับ ครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรที่ที่ติดค้างเนาะเราก็ทำตอนนี้เราบอกรักแม่
อืม
เราขอบคุณแม่ที่มอบมรดกแห่งความเชื่อให้กับเราเนาะ
ครับ
นอกจากมรดกฝ่ายกายที่คุณแม่ก็สะสมไว้
ครับ
ก็เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะ
อืม
นิดนึงนะไม่ได้ลำบากเรื่องการเงินแต่ว่า
ครับ
ก็เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยด้วยความเชื่อร่ำรวยด้วยพระพรเท่าที่ซิสเตอร์สัมผัสกับคริสตชน
ครับ อืม ครับ อืม
ในแถบนั้นนะก็รู้ว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยด้วยพระพรเพราะว่าเป็นคริสตชนที่ดี
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็ก็มีลูกคนนึงก็ไปกราบเท้าแม่เนาะซิสเตอร์ก็สังเกตเนาะเขาก็ไม่ได้มากราบที่ที่อกเหมือนกับอีกสองคนสองคนก็มากราบที่อกแล้วก็มาขอบคุณ
ครับ
ในความรักที่แม่มอบให้เขาก็พูดจาที่ที่เราฟังแล้วเราประทับใจเนาะก็อยากจะแบ่งปันก็ไปกราบที่อกแล้วก็ขอบคุณแม่ที่ได้สองมือของแม่ที่ได้อุ้มชูได้เลี้ยงดูได้ประคับประคองจนลูกโตเป็นผู้ใหญ่
ครับ อืม ครับ
มีครอบครัวมีงานมีการทำนะแล้วก็บอกว่า แม่หลับให้สบายนะ
อืม
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว
ครับ
ถึงแม้ว่าพ่อที่อายุเยอะแล้วนะพวกเราก็ดูแลพ่อเป็นอย่างดีให้เหมือนกับตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ ที่แม่ได้ดูแลเอาใจใส่
ครับ
ฟังแล้วรู้สึกประทับใจมากเนาะ
อืม
ในในในความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งเดียวระหว่าง
ครับ
ครอบครัวสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเนาะแต่ลูกอีกท่านหนึ่งก็
อืม อืม
ไปกราบที่เท้าแม่เนาะ เราก็ไม่ได้รู้อะไรเนาะแต่ว่าซิสเตอร์ก็ได้ยินลูกก็พูดว่าแม่จ๋าลูกขอโทษแม่นะที่ ลูกเคย ทำให้แม่เสียใจ
ครับ
ลูกอาจจะทำผิดลูกอาจจะไม่ได้นบนอบเชื่อฟังสิ่งที่แม่บอกแม่สอน แม่อาจจะมีความกังวลใจกับ ชีวิตของลูกที่ลูกต้องจัดการ
อืม ครับ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ
ครับ
แม่หลับให้สบายนะสิ่งที่แม่เป็นห่วงลูกจะไปจัดการ
อืม
ลูกจะไปจัดการหมายความว่าลูกก็จะไปแก้บาปรับศีลหรือสิ่งที่แม่เคยบอกเนาะซิสเตอร์ก็ไม่ทราบเรื่องอะไรนะ
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ว่าคำที่ออกมาเนี่ยเหมือนได้เคลียร์ใจกันน่ะ
ครับ
ได้เคลียร์ใจกันได้สั่งลาแบบเป็นภาพที่ไม่ใช่ว่าทุกครอบครัวจะสามารถทำได้เนาะ
อืม ครับ
ในความเป็นคริสตชนในความเป็นลูกที่กตัญญู
อืม
ต่อแม่เป็นลูกที่กตัญญูต่อพระ
ครับ ครับ
ฟังแล้วก็รู้สึกสบายใจเนาะ
อืม
จริงๆเขาก็ไม่ได้กล้าเนาะแต่ซิสเตอร์ก็ได้ได้พูดแนะนำก่อนนะนะว่าก่อนที่ในขณะที่เรามองร่างของแม่เนี่ยนะแม่ถึงแม้เราจะพูดแบบภาษาของมนุษย์ว่า
ครับผม
แม่ไม่รู้สึกตัวแล้วไม่ตอบสนองอะไรแล้วนะไม่มีอาการตอบสนองอะไรแล้วแต่จริงๆแล้วแม่รับรู้แต่แม่พูดไม่ได้
ครับ อืม ครับ
แม่จะได้ยินทุกอย่างเนาะ
อืม
เราพูด ในขณะที่แม่ยังมีลมหายใจ
ครับ
ได้รับรู้ได้จากกันอย่างดีได้อะไร
อืม
ก็มีความรู้สึกว่าในในช่วงเวลาที่สำคัญเนี่ย ของการที่คนหนึ่งจะจากไปอ่ะซิสเตอร์ว่าเป็นความสูงสุดของชีวิต
ครับ
ในส่วนตัวนะเพราะคิดว่าคนเราเวลาเกิดมาก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเนาะหรือคนบอกว่าชีวิตแต่งงานเนี่ยสำคัญที่สุดในชีวิตแต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปเนาะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จในการงานอาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
มันก็ผิดพลาดก็แก้ไขได้แต่ว่าวินาทีของคนที่กำลังจะจากโลกนี้ไปเนี่ย
ครับ
ซิสเตอร์ว่าสูงสุดกว่าอะไรทั้งหมด
อืม
นะซิสเตอร์ก็ดีใจนะที่ได้อยู่ตรงนั้น ก็รวบรวมกันแล้วก็หลังจากเขาได้จัดการขอโทษขออะไรแล้วเราก็สวดเนาะ
ครับ
ซิสเตอร์ก็ สิ่ง อยู่กับคนป่วยคำภาวนาที่ซิสเตอร์ชอบสวดก็คือคำภาวนาที่พระเยซูเจ้าสวดบนไม้กางเขนนะ
ครับ
มอบ
อืม
ฝากจิตวิญญาณของผู้ป่วยที่อยู่ต่อหน้าเนี่ยเนาะ ว่าพระบิดาเจ้าข้าลูกขอมอบจิตวิญญาณไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์
ครับ
ขอมอบจิตวิญญาณของคุณแม่อันเจลา
อืม
คณิษฐาไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ หรือพระบิดาเจ้าข้าโปรดยกโทษแก่เขาเถิดเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร ผิดไปก็ในฐานะมนุษย์ปุถุชน
ครับ อืม
แล้วก็ขอโทษแทนคุณป้าที่อยู่ต่อหน้าเนาะ
ครับ
ซิสเตอร์ก็ชวนลูกๆรำพึงก็พอมีเวลานะว่าต่อหน้าคุณแม่ที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยแล้วก็มีสายเยอะแยะแล้วก็มือก็ถูกผูกไว้กับที่เตียงทั้งสองข้างเพื่อว่าจะได้ไม่มาดึงสายดึงอะไรออกเนาะก็เชิญชวนว่า
ครับ อืม นะฮะ
เราก็ มองดูคุณแม่แล้วก็คิดถึงพระเยซูเจ้าที่ถูกตรึงอยู่บนไม้กางเขน คุณแม่ก็กำลังถูกตรึง ด้วยโรคภัยไข้เจ็บอยู่บนเตียงนี้
ครับ
นะคุณแม่กำลังเป็นเครื่องบูชาแบบเดียวกับพระเยซูเจ้าที่ถวายเครื่องบูชาด้วยการ ทรมานบนไม้กางเขนขอให้การทรมานด้วยโรคภัยไข้เจ็บเป็นการชำระมลทิน ที่มีตามภาษามนุษย์นะเพื่อว่าคุณแม่ก็จะได้
อืม ครับ
ได้รับความรอดผ่านทางไม้กางเขน
อืม
และสามารถพูดคำเดียวกับพระเยซูเจ้า ว่าจบบริบูรณ์แล้ว
ครับ
ในเวลาที่พระเยซูเจ้าเอนพระเศียรสิ้นพระชนม์เนาะ
ครับ
พระเยซูเจ้าพูดคำนี้แล้วก็เอนพระเศียรสิ้นพระชนม์ทุกอย่างก็ดำเนินไปด้วยดีเราก็สวดภาวนาฝากไว้กับครอบครัวศักดิ์สิทธิ์เยซูมาเรียโยเซฟโปรดช่วยข้าพเจ้า ให้สิ้นใจอย่างราบรื่นในศีลในพรก็สวดตามนี้เนาะ
ครับ
ร้องเพลงเทเซ่สลับไปกับ
อืม
พระวาจาตอนที่สำคัญสำคัญก็ ก็สวดไปเนาะ
ครับ
ในระหว่างที่สวดนะคะ ในระหว่างที่สวดอ่ะก็เป็นช่วงเวลาที่พยาบาลเนี่ยจะต้องเอายามาให้คุณป้า
อืม
เนาะ
ครับ
เราก็กำลังสวดแบบโอ้โห ดื่มด่ำเลยเนาะทุกคนก็สวดแบบตั้งตั้งจิตตั้งใจสวดกับคุณแม่นะว่าส่งพลังที่ดีเราไม่ได้สวดเพื่อว่าคุณแม่จะจากไปอ่ะแต่ในความรู้สึกทุกคนก็
ฮะ ครับ
ในความคิดโฟกัส ความคิดเดียวกันเนาะว่าเราเป็นเพื่อนร่วมทาง
อืม เป็นครับ
แล้วแต่น้ำพระทัยของพระเนาะเราเป็นเพื่อนร่วมทางกับคุณแม่
อืม ฮะ ครับ ครับ
ส่งคุณแม่ พยาบาลก็จะมาแทรกเอายามาให้เนาะ
อืม
ซิสเตอร์ก็เหมือนกับเอ้ยเราใส่ชุดซิสเตอร์เนาะพยาบาลน่าจะเกรงใจก็หันไป
ครับ <laughs> ครับ
ก็หันไปแล้วก็ทำมือแบบนี้แล้วก็ไปกระซิบว่า
เออครับ
ขอโทษนะคะ คุณแม่ไม่รับยาแล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราก็ส่งสัญญาณกับลูกชายนะว่า
อืม
เราไม่เอาแล้วนะยาเราขออนุญาตสวดภาวนา
ครับ อืม
ก็ได้ขออนุญาตพยาบาลว่าขอไม่รับแล้วค่ะยา
ครับ
เราขอสวดภาวนาเนาะเรา
อืม ยาอาจจะรักษาได้เฉพาะ อาการทางด้านร่างกายแต่ว่าในความต้องการของผู้ป่วยใกล้สิ้นใจเนี่ย ต้องการอาหารทางด้านจิตวิญญาณเพื่อการเตรียมตัวในการเดินทางไกล
ค่ะ พยาบาลก็
ไปสู่บ้านแท้
ค่ะ
ในสวรรค์ครับ
พยาบาลก็ไม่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 ปฏิเสธอะไรนะเขาก็โอเค
อืม ครับ
ว่าพวกเรา ตั้งใจสวดแล้วก็ล้อมรอบ
อืม
เตียงไว้ก็สวดไม่เสียงดังเพราะยังมีเตียงอื่นเนาะที่เป็นคนป่วยวิกฤตก็สวดเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็เป็นช่วงที่จะต้องเปลี่ยนเวรน่ะเนาะ
ครับ
ในหลังก็มีพยาบาลมาอีกเขาก็เห็นเราสวดเราไม่รู้ว่าพยาบาลเขาส่งเวรยังไงเขาก็มาสังเกตเราเขาก็มาวัดชีพจรชีพจรเขาก็ไม่ได้เอายามาให้เนาะ
อืม ครับ อืม
ซิสเตอร์ก็สังเกตเอ้ยพอสวดไปได้ตั้งดูนาฬิกาตั้งแต่เริ่มสวดเนาะทุ่มครึ่งแล้วก็พอมาอีกทีในขณะที่เรากำลังสวดสวดอยู่เนาะสวดด้วยร้องเพลงก็ยิ่งสวดเข้มข้นมากขึ้น
ครับ อืม
เพราะสังเกต เออชีพจรอะไรจากมอนิเตอร์จากอะไรอะค่อยๆลดลงเนาะไอ้หยักที่มันหยักสูงๆมันก็ค่อยๆค่อยๆแบบความดันโลหิตอะไรอย่างเงี้ยที่สังเกตนะเนาะเราก็สวดไม่หยุดหย่อน
ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ ครับ
ในที่สุดก็เสียงที่จากมอนิเตอร์มันก็ดังปี๊บปี๊บปี๊บแล้วนี่ก็เป็นเส้นตรงเลยเนาะ
ครับ อืม
เสร็จก็ก็น่าจะพยาบาลน่าจะสังเกตห่างๆอะไรก็รีบมา
ครับ
มาแล้วก็มามีมีนายแพทย์มาด้วยอ่ะก็มาจับชีพจรมาวัดอะไรของของแพทย์นะเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกกับลูกๆว่าหมดสัญญาณชีพแล้วแล้วก็พูดว่าคุณแม่ก็คือ
ครับ
expire แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็ลูกๆอ่ะพอตอนนี้ก็พอรู้ว่าแม่สิ้นใจในวินาทีนั้นเนาะ จากอารมณ์นั้นเขาก็เปลี่ยนไปอ่ะเขา
ครับ
กอดกันร้องไห้เนาะ
อืมครับ
แต่เราไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงแต่ซิสเตอร์ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้า
ครับ
ที่ในขณะที่คุณ คุณแม่เนี่ยจากไปเนาะใบหน้าสงบมากไม่ได้มีอะไรที่แบบทุรนทุรายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนที่ค่อยๆหลับแล้วก็ไปแบบนิ่งมากอะ
อืม ครับ ครับ
นิ่งมากแต่แต่เราก็เห็นทุกขั้นตอนเพราะว่าเราอยู่ต่อหน้าคุณแม่มือก็ยังจับอยู่ยังอะไรอะไรอย่างนี้เนาะก็มีความรู้สึกว่าครึ่งชั่วโมงที่เราสวดเนี่ยเนาะ
อ่า ครับ อืม
โหดูดิพระเจ้าฟังคำภาวนาแล้วก็ลูกๆทุกคนก็อยู่ตรงนี้ได้สวดภาวนาก็ถือว่าสำหรับผู้อภิบาลคนหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ก็จบภารกิจเนาะ
อืม
หลังซิสเตอร์ก็เห็นก็ซิสเตอร์ก็ขอตัวเขา
ครับ
ว่าเออจะให้ซิสเตอร์ช่วยอะไรส่งข่าวยังไงอะไรอะไรเงี้ยเพราะบางทีอาจจะยังช็อกเล็กๆกันเนาะ
อืม ครับ ครับ
ในเรื่อง
อืม
เรื่องอื่นๆอะไรที่หลังซิสเตอร์ก็ไปส่งข่าวให้เขาเนาะ
ครับ
แล้วก็ก็จัดงานศพอ่ะ
อ่าครับนี่
เออ
ก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ พระเมตตาของพระเจ้านี่ได้ ทำงานในทุกในทุกๆคนในทุกๆดวงใจที่ล้อมรอบคุณแม่อยู่นะครับแล้วก็ในการเตรียมตัวของคุณแม่เองในการดำเนินชีวิตคริสตชนที่ดีมาตลอดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในช่วงสุดท้ายในคำภาวนาของซิสเตอร์ของลูกๆที่ได้ช่วยหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณเตรียมตัวอย่างดีที่ให้คุณแม่ได้เดินทางไกลนะครับใน
ค่ะ
ครั้งสุดท้าย จากชีวิตชั่วคราวในโลกนี้ไปสู่ชีวิตนิรันดรในสวรรค์แล้วก็จากท่านก็จากไปอย่างสงบนะครับด้วยการเตรียมตัวอย่างดีเนาะอันนี้ฟังแล้วรู้สึกเอ่อรู้สึกยังไงบ้างครับคุณครูพัชราฮะ
ก็รู้สึกประทับใจ
ครับอืม
อืมตั้งแต่ที่ว่าได้ติดตามซิสเตอร์ไปก็โดยส่วนตัวแล้วกับซิสเตอร์นี่ก็จะเป็นญาติกัน
ครับ
อ่าเป็นญาติใกล้ชิดเอ่อเรียนหนังสือมาด้วยกันที่ห้วยยางอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังซิสเตอร์เขามีกระแสเรียกซิสเตอร์เขาก็ไปเข้าอาราม
ครับอืม
เออแล้วก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยพอ
อืม ครับ
<coughs> หลังจากซิสเตอร์ ได้มาทำงานที่วัดดอนกระเบื้อง
ครับ
ก็ได้มีโอกาสเจอกันเราก็ทำหน้าที่สอนของเราอะไรเงี้ยเผอิญที่เป็นผู้ร่วมเดินทางกับซิสเตอร์ก็ซิสเตอร์จะชวนไปทำรอกให้กับผู้ป่วย
ครับ ขอเวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ย เดี๋ยวเราจะขอพักสักนิดหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามดูในช่วงที่สองว่า เพื่อนร่วมทางของซิสเตอร์เนี่ยคือคุณครูพัชราสุนทโรภาสเนี่ยนะครับ นะได้ออกไปเยี่ยมเยียนนะครับใน ฐานะเพื่อนร่วมทางกับซิสเตอร์เนี่ยได้ไปทำอะไรให้กับผู้ป่วยนะครับได้ไป เตรียมจิตใจได้ไปนำความหวังอะไรไปให้กับ ผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่กำลังรอคอยความหวังนั้นบ้างนะครับ เรา ต้อง ใช้เวลาสำหรับ ช่วงแรกนี้เพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงต่อไปนะครับก็ เป็นธรรมดานะครับสำหรับ การเดินทางไกลนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้อง เตรียมตัวอย่างดีนะครับโดยเฉพาะ เราจะเห็นตัวอย่างของครอบครัวที่ซิสเตอร์ได้แบ่งปันนะครับไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตส่วนตัวหรือว่า ความรักนะครับในครอบครัวที่เราได้มีให้แก่กันคำภาวนา ที่เราได้มีให้แก่กันนะครับการภาวนา ด้วยกันการทำกิจศรัทธากิจเมตตาต่างๆด้วยกันทำให้เราสามารถที่จะ เดินตามรอยเท้าของพระเยซูเจ้าไปในหนทางความจริงและชีวิตที่สมบูรณ์แบบตาม ติดตามพระองค์ไปได้นะครับก็เราพักกันในช่วงนี้แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในเทปหน้านะครับสวัสดีครับ